Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me ครูสตัง In this video you are going to learn Thai from this news. ประชากรครึ่งโลกปวดหัว ประชากรครึ่งโลกปวดหัว ประชากร means population ครึ่งโลก means half the world ปวดหัว means get headaches นักวิจัยศึกษาการศึกษาเรื่อง นักวิจัย means researchers ศึกษา means look at การศึกษาเรื่อง means studies on อาการปวดศีรษะต่างๆ อาการปวดศีรษะ means headaches ต่างๆ means different ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด means from nineteen sixty-one ถึง สองพันยี่สิบ means to twenty twenty นักวิจัยกล่าวว่าผู้หญิงปวดหัว นักวิจัยกล่าวว่า means the researchers said ผู้หญิง means women ปวดหัว means get headaches และไมเกรนมากกว่าผู้ชาย และไมเกรน means and migraines มากกว่าผู้ชาย means more than men พวกเขายังกล่าวอีกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิง พวกเขา means they ยังกล่าวอีกว่า means also said หกเปอร์เซ็นต์ means six percent ของผู้หญิง means of women มีอาการปวดหัว สิบห้า วันขึ้นไปต่อเดือน มีอาการปวดหัว means get headaches สิบห้า วันขึ้นไปต่อเดือน means on fifteen or more days a month นักวิจัยเรียกร้องให้มีการวิจัยเพิ่มเติม นักวิจัยเรียกร้อง means the researchers called for ให้มีการวิจัยเพิ่มเติม means more research เพื่อวิเคราะห์สาเหตุต่างๆของอาการปวดหัว เพื่อวิเคราะห์ means to analyze สาเหตุต่างๆ means different causes ของอาการปวดหัว means of headaches และกำหนดเป้าหมายการป้องกัน และกำหนดเป้าหมาย means and to target การป้องกัน means prevention และการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และการรักษา means and treatment อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น means more effectively. Let's read the news together. นักวิจัยศึกษาการศึกษาเรื่องอาการปวดศีรษะต่างๆ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ นักวิจัยศึกษาการศึกษาเรื่องอาการปวดศีรษะต่างๆ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ นักวิจัยกล่าวว่าผู้หญิงปวดหัวและไมเกรนมากกว่าผู้ชาย นักวิจัยกล่าวว่าผู้หญิงปวดหัวและไมเกรนมากกว่าผู้ชาย พวกเขายังกล่าวอีกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงมีอาการปวดหัว สิบห้า วันขึ้นไปต่อเดือน พวกเขายังกล่าวอีกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงมีอาการปวดหัว สิบห้า วันขึ้นไปต่อเดือน นักวิจัยเรียกร้องให้มีการวิจัยเพิ่มเติม เพื่อวิเคราะห์สาเหตุต่างๆของอาการปวดหัว นักวิจัยเรียกร้องให้มีการวิจัยเพิ่มเติม เพื่อวิเคราะห์สาเหตุต่างๆของอาการปวดหัว และกำหนดเป้าหมายการป้องกัน และการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และกำหนดเป้าหมายการป้องกัน และการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news five days a week. I will post it from Monday to Friday. So I hope you enjoy learning Thai from news with me. Thank you so much for learning Thai with me and watching my video. And see you in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.